มีผู้ถามเป็นธรรมฐานครับปู่บอกว่าแฟนของลูกเจ้าชู้ไม่หยุดเลย กรรมของเขาหรือเปล่าครับปู่
แฟนของเจ้าเจ้าชู้ไม่หยุดเลย เป็นกรรมของเขาไหม เราตอบแบบนี้นะ เป็นกรรมของเขา แต่เป็นเวรของเจ้า กรรมของเขา เขาสร้างแบบไหน เขาต้องได้รับผลแบบนั้น เขามีความเจ้าชู้ประตูดิน เขาเรียกว่าเข้าสู่เรื่องราวของคำว่า กาเมสุมิจฉา จะได้รับผลนั้นเรียกว่าเสียทรัพย์เสียสิน รุ่งริ่งในเรื่องทรัพย์สิน สุดท้ายจะลามมาถึงเรื่องการงาน สุดท้ายหนักสุดจะกลายเป็นไม่เหลือเงินอะไรจนกลายเป็นหนี้สินพรุงพรัง สอง วิบากกรรมของเขาทั้งๆที่รู้ก็ยังทำและทำอยู่บ่อยครั้งเรื่อยร่ำไปจนติดเป็นอุปนิสัยใจคอจนเป็นถึงขั้นขันธสันดานอยู่ในจิต เหล่านี้มีเรื่องราวคำว่าเสียชีวิตแล้วเกิดเป็นสัตว์นรกแดนแรก แดนที่สองเข้าสู่สัตว์เดรัจฉาน สองประการ ส่วนเจ้าไม่ได้เป็นกรรม เจ้าคือเวร เจ้าได้รับเวรจากเขา เป็นเพราะเจ้ากับเขาเคยสร้างกรรมร่วมกันมา นั่นคือคำว่ากาเมมาแต่เก่าก่อนอดีตชาติ ส่งผลให้เจ้ากลับชาติมาเกิด ได้รับการทุรยศหักหลังจากคู่ครอง และไม่ได้รับความสุขจากคู่ครอง เครือญาติพ่อแม่ลูกหลาน เป็นอย่างนั้น และเจ้ากับเขาเคยอาฆาตแค้นทำให้กันและกันเจ็บปวดรวดร้าวกันมา มีการอาฆาตแค้นอยู่ในจิตที่ไม่ปล่อยวางเป็นอโหสิกรรม เจ้าเลยมาได้รับเวรกับเขา นั่นคือทุกข์ไปกับเขาแต่ก็เลิกไม่ได้ หรือจะต้องเจ็บอกเจ็บใจเขาเป็นกรรมในชาตินี้ เจ้าได้รับเวรในชาตินี้ นั่นคือทุกข์ทนทรมาน แต่พอชาตินี้ ผู้นั้นดันมีกรรมไปกาเมอีกแล้ว ทั้งๆที่จะมีจิตตัวผู้รู้เป็นตัวสติ ยับยั้งความผิด เขากลับปล่อยตัวเอง ให้มีเรื่องราวไปเรื่อยเปื่อย ก็ได้รับนรกไปอีก นี่คืออกุศลและอกุศลวิบาก นั่นคือสร้างอกุศลไว้ อกุศลวิบากส่งผลให้เป็นเช่นนี้ เช่นนี้ เช่นนี้ แต่เขามีนรกนะ เพราะหลายครั้งหลายคราและบ่อยขึ้น อันนี้เราไม่ได้ดูชื่อนะแต่เจ้าบอกเราว่าบ่อย
ครับปู่
และมีตลอด เพราะฉะนั้นคำว่าบ่อยและมีตลอดนี่เป็นอุปนิสัยถึงขั้นขันธสันดาน